โอ้โหได้มารองเท้าลด cooldown 2คู่ สวัสดีครับ ผมหมอคุณป่านะครับ วันนี้ดูแข่งแล้วคึก เราจะมาลองเล่นอเลสเตอร์โรมตามนักแข่งดูนะครับ ด้วยการใช้รองเท้าลด cooldown 2คู่ จับรัวๆจะไม่พักจับจนร้องขอชีวิตเลย <laughs> แต่ว่านี่เป็นสิ่งที่ผมคาดการณ์ไว้เฉยนะครับ เล่นจริงนี่เป็นไงนี่ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เกมนี้ก็เป็นเกมใน rank 38 ดาวนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอเลสเตอร์สายนี้จะ work หรือเปล่า เริ่มเลยครับ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาผมขอแนะนำวิธีการเติมเกมที่ปลอดภัยที่สุดในตอนนี้เลยนะครับ เริ่มแรกกดที่หน้าโปรไฟล์ของเรา แล้วกดตรงรูปเฟืองเล็กๆ แล้วให้กดที่ Open ID จากนั้นให้กดคัดลอกเราก็จะได้ ID ที่ใช้เติมเกมนะครับ จากนั้นก็ทักแชทเพจ 24buym พิมพ์คำว่า ROV นะครับ จากนั้นก็วาง Open ID แล้วชำระเงินตามรายละเอียดได้เลยครับ หลังจากชำระเงินแล้วเนี่ยรอแป๊บนึงครับคูปองก็จะเข้าสู่ ID ทันที ซึ่งเพจนี้เนี่ยบอกเลยว่าปลอดภัยและคุ้มมากเลยครับ หากใครกำลังมองหา ID ROV คุ้มๆ พร้อมเล่นรูนครบ skin ลายสวยๆ แนะนำเพจนี้เลยนะครับแอดมินต้น TP7 เพจนี้เนี่ยมีผู้ติดตามมากถึง 170,000 คนเลยนะครับ ที่นี่ก็จะมีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม ROV ราคาถูก ราคาเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ 30 บาทเท่านั้นเองนะครับ สามารถดูลิงก์เพจใต้คลิปได้เลยครับ โอเคครับเกมแล้วนะครับ ในเกมนี้เนี่ยพวกผมซื้อมานะ ผมก็กดมากับ UA นะครับ ถ้าเป็นเล่นจริงเนี่ยอเลสเตอร์ลมเล่นยากนะ ต้องดู draft ก่อนนะครับ แต่นี่เราหยิบมาไม่สน draft เลย <laughs> ไปครับเติมโบยครับตรงนี้ เคลียร์คลิปก่อนครับ วางแถบตรงนี้ครับ อุ้ยไม่โดน แต่ว่าสลิมโดนครับ แล้ว UA ปามเต็มครับ เรียบร้อย โอ้โห นี่เทจะเข้าไปครับตอนนี้ โดนไถ สู้ต่อได้ครับ ใจเย็นนะครับ ยัดมาครับ โอ้โห เรียบร้อยครับ อีกกี้ล่วงเลย เฮ้ย แล้วเทสโอ้โห เอาจังอะโอ้โห เกินไป เอาเรื่องอยู่แล้วเนี่ย ก็เดี๋ยวคลิปเสร็จก็กลับไปเรื่อยๆเลยนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมเร่งเลเวลขึ้นมาก่อน จะสี่ละ แท็กปลาเลย วางอยู่บนครับตรงนี้
Fortune favors me.
สี่แล้วจะสี่แล้ว
Deadly precision!
โอ้ยยูเอโหปาเทนแรงจัด นะครับ ตอนนี้ก็สี่แล้วครับรองเท้ารถคุณดาวคู่แรกของเรามาแล้วครับ เดี๋ยวผมออกล้างก่อน อุ้ยแล้วยูเอโอ้โหปาเทนล่วงเลย โอ้ นี่มันยูเอจิตสัมผัสปะเนี่ย
Futile.
You will never know what
ตอนนี้ก็ต่อเลนบนนะครับ เฮ้ยแวนแหลมมันเนี่ย ไปครับตรงนี้จับเลย สลิมจิ้มเข้าไปครับอุ้ย ต้องไม่ขาดนะต้องมียูเอนะครับ จับตะกี้นี่ cooldown ของเราเนี่ยอยู่ที่ 27 วินะ
Is not ready.
รู้สึกจับไม่ค่อยมันครับเดี๋ยวผมขอรองเท้าก่อนแล้วกันเดี๋ยวล้างทีหลัง <laughs> เจอไอ้กิ้วนี่ครับ ไปครับฟิกกันมาโอ้โหไอ้กิ้วนี่ไหวจับ จับเลยกันครับ โอ้โห damage ขาดนิดเดียว โอ้โห นิดเดียวจริง ตอนนี้ก็ได้รองเท้ามา2คู่แล้วนะครับ
An ally has been defeated.
โอ้โหปลาเต็มหัวเลย นี่ถ้าเทไม่กดล้านนี่ถึงตายนะ โอ้เทจะสาบครับจับเลยแล้วกัน โอ้โหเสียดาย เดี๋ยวผมต้องรอ skill UA ด้วย UA ยัง skill นานอยู่ เอ้าแล้วสลิมตาย
Has been destroyed.
อะไรครับเนี่ย
Ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ตรงนี้อีก 3วิครับวิจักครับยืนนิดนึง โอ้โหนี่ปลาติดยัดมา ปลาครับจับสวยตรงนี้โอ้โหโดนไถเรียบร้อยโอ้โห แต่นี่สลิมทักมาครับว่ารองเท้า2อันเลยเหรออันนี้นักแข่งป้ายยามาครับ <laughs> มาครับกันแล้วครับโอ้โหแล้วเลนบอยครับอิกกี้ครับโอ้โหเอายูเอกขาป้อมเลย หลายกายจริงๆ
Dragon has been defeated.
แล้วตอนนี้ก็เสียป้อมบนไปนะครับ สลิมนี่โดนไล่อยู่นะไปช่วยนิดนึงครับ ทันอยู่ครับทันอยู่ ฟิกจับเลยครับตรงนี้โอ้โหสลิมโดนจะได้ครับ ไปโดน skill ของตัวเลนนิดนึง <laughs> แตกเลย อันนี้นี่ผมน่าจะเปลี่ยน spell นะเปลี่ยน spell เป็นฟิกจับรัวๆอะไรอย่างเงี้ยนะ ไม่น่าใช้รีโคนะ ไปครับตรงนี้ดูกันต่อครับ สู้ได้เนี่ย
Your tower has
มาให้หน่อยครับ
destroyed.
ไปลุยเอ้ยยูเอไปไหนเพื่อนโอ้เรียบร้อย
You have been defeated.
ชอบตรงนี้เนี่ยเพื่อนผมบอกว่าเขาคิดไม่ทันคือยูเอสามารถเดินไปทับตัวตัวเลนได้นะครับแล้วก็กด2รัวๆนะ
Ally has been
damage โดนเต็มๆเลยนะครับ โอ้โหตอนนี้โดนปีกครับเรียบร้อย <laughs> แล้วก็วันนี้รับบทเป็นดีเจวันหนึ่งครับมีข้อความจากน้องฮูดาฝากถึงบังมีนก็ข้อความมีมาว่า Happy Birthday นะบังมีนเติมเกมเบาบ้าง <laughs> ก็บังมีนเติมเกมเบาหน่อยแล้วกันนะครับ
Destroyed.
ตอนนี้ก็กลับเข้าสู่เกมครับไล่ตามโอเมนแต่ว่าตามไม่ทัน ตอนนี้ก็มีปัญหาเรื่องทำ wave นะครับเดี๋ยวผมไล่ทำ wave ก่อน พยายามดันเลนสูงไว้นะครับ ตอนนี้มูลาดแพ้โอเมนขาดเลย
Dragon and Slayer have evolved.
เอามาครับเมตีป้อมไป โอเคครับได้ป้อมบนไป
Destroyed a tower.
ต่อมังกรครับ
Slayer has been defeated.
ทุเรนนี่อยู่แถวดาร์นะสลิมระวังนะครับ
Fabulous.
ตอนนี้โอเมนโผล่บนนะ แวนล่านะครับ ทุเรนมาแล้วครับตรงนี้ไฟที่3ดูได้เลยครับ ลิงไปแล้วครับโอ้โหมุลาบล็อกให้ครับโหแต่ว่าไม่รอด
Ally has been defeated.
และเทนที่จะเอาสุดเลยนะ จะฟาดผมก็จับได้กันครับ
Double kill.
ไม่ได้ง้างสักรอบเทน โอ้ตรงนี้ครับโอเมนฟิกสวยจัดเอ้าแล้วไปจับโดนสลิมครับโอ้โห เรียบร้อยเลยตรงนี้ถ้าหากเขาจับโดนผมนี่ทีมจะได้เปรียบมากนะแต่ก็ไฟนี้ก็ถือว่าชนะไปนะครับเพราะว่าทีมเขาตายไป3นะเราตายไป2นะ
Clear minions in Dragon
โอเมนี่ได้ไปจับโดนสลิมอีกถ้าหากผมตายนี่ถือว่าคุ้มค่าจัดเลย
Our base tower is under attack.
ตอนนี้คิวเข้ากลางครับ และนี้ก็เดือดเอาเรื่องนะเนี่ย บวกกันไม่พักเลย
No one can escape the
ตอนนี้ wave ตกตลอดเลยนะครับเดี๋ยวไล่ทำ wave ก่อน โอ้ยูเอได้มาฟ้าไปครับ แต่ยูเอเอาก็ได้นะเพราะว่าลิงมีฟ้าอยู่แล้วนะครับ แล้วจะตัวเลนตรงนี้ครับ ยูเอเอาเพื่อนโอ้โหเรียบร้อย
Enemy has been defeated.
แต่ skill ดอกแรกไม่โดนก็เสียวๆอยู่นะ แล้วมูลาครับโอ้เจอเทนไถกลับเข้าป้อมครับเรียบร้อย
Ally has been defeated.
เกมนี้นี่ตึงเพราะเทนเนี่ยเทนเล่นดีนะแต่บางทีเขาก็ไม่ค่อยดูหลังเท่าไหร่นะครับ และเลนล่างครับลิงปะทะโอเมนครับเจอล่ามด้วยอย่างนี้
Danger to stay awake.
โอ้และลิงครับแลกกับโอเมนได้ด้วยเอาเรื่องอยู่นะ
Enemy has been defeated.
เดี๋ยวตรงนี้ warp ก่อนนะครับ รีเลือดกัน ตอนนี้เกมสูสีจัดเลยนะครับนำมาอยู่พันเดียวเอง ไปครับเคลียร์คลิปเลยครับ เร่งหาตังค์ให้เพื่อนเลย เราเดินสี่นะ เฮ้ยทุเรนตรงนี้ครับจับสวนเลยแล้วกันโอ้เรียบร้อย
Enemy has been defeated.
ทุเรนนี่กำหมัดแน่เลย โดนจับหลายรอบมากเลยนะ
Lane.
แต่ตรงนี้วางอยู่ตรงกลางครับเดี๋ยวผมหาที่ warp กัน
Team has destroyed a tower.
จบ fight ที่ไรนี่เลือดผมหายเยอะมากเลย แล้วสามคนตัวฟ้าครับสลิมนี่ไปจ้องหน้าโอเมนนะ จ้องเสร็จปุ๊บโอเมนไล่เลยครับโอ้โหแล้วไล่ทันด้วย ไล่ยังไงนะ
An ally has been defeated.
เรียบร้อยแล้วตรงนี้ ไม่ได้แล้วครับตรงนี้ เล่นจริงจังละ ไม่งั้นมีแววแพ้มาแน่เลย เดี๋ยวต้องเร่ง damage เร่งเงินขึ้นมาก่อนนะ ตรงนี้มีล้างพร้อม flicker พร้อมนะครับเดี๋ยวเล่นเลย
Nothing like a little danger to stay awake.
เจอใครจับหมดอะตอนนี้
Holy Dragon has been excellent!
เจอเทนครับเทนก็เอาตอนเนี้ย มาครับเทนโดนเซตละยูเอะลุย โอ้ยไม่แตก ล้างก่อนครับ สอยนิดนึง ลิงปิดได้เพื่อนจะตายหมดแล้วน่ะ โหยกี้มาครับเจอสวนล่วงอะไรอย่างงี้
Defeated.
โหยแล้วลิงครับโดนไถไป แตกเลย
Enemy ultimate.
ตอนนี้เครื่องติดแล้ว ไปครับจับอีกรอบครับโยเอโอ้โหได้มา 2ครับ
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ตะลิมลุย
The enemy Dark Slayer has been summoned.
โอ้ เดือดเกิน
Double kill.
โอเคครับตรงนี้ได้มา4คนครับทีมเราเหลือ 2
Enemy double kill. An enemy has been defeated.
ตอนนี้สลิมเอาป้อมบนครับตะกี้โอเมนอยู่ข้างล่างนะ โอ้มาไวมากแล้วครับโอเมน
Your team has destroyed a tower.
แต่กด 2 พลาดนิดนึงครับ สลิมสวนแล้วเฮ้ยหลบได้ด้วย ไปครับเรียบร้อย
An enemy has been defeated.
สลิมนี่แก้แค้นจนได้นะกับโอเมนเนี่ย
Pay attention.
ป่าครับเกิดแล้วครับ เฮ้ยแล้วเทนจะไถอย่างเดียวเลยเหรอ จับเลยแล้วกันครับ โอ้ยูเอกครับปิดเทนได้ เรื่องร้ายขอให้บอกใช่ไหมเนี่ย
An ally has been defeated.
สลิมนี่ก็ซาเกินโอ้โหตอนนี้เรียบร้อย
An enemy double kill.
เดี๋ยวพี่หลิงอ้อมแล้ว
An enemy has been defeated.
ครับโอ้โหแล้วเก็บหมดมั้งเนี่ยโอ้โหเรียบร้อยครับเก็บ 3เลย
Double kill. Triple kill.
ลิงนี่อ้อมสวยจัดนะตะกี้ ตอนนี้ทีมเราก็ได้2ป้อมไปนะครับ
Just getting started.
เจอทุเรนอีกแล้วครับโหเรียบร้อย
You have defeated an enemy. An ally has been defeated.
ตอนนี้ก็สวีมีจับอีกรอบหนึ่งนะครับ
An enemy has been defeated.
โหแล้วหนัวใหญ่เลย
An ally has been defeated.
skill ยัดแล้วครับนี้โอ้โหเรียบร้อยครับไปเทได้
You have defeated an enemy.
จับต่ออีกรอบด้วย
Shut down.
มาครับตอนนี้ทีมเขาตายไป4ครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา14นาทีนะครับ ทีมเขาเหลือแค่แวนต้องฆ่าแวนนะ ถ้าฆ่าได้ก็คมนะครับเพราะว่าเดี๋ยวก็จะเกิด เหลือเมย์2ตัวเนี่ยตีป้อมไม่ไหวอยู่แล้ว <laughs> เดี๋ยวตรงนี้เอาเลือดนิดนึงครับแล้วก็เตรียมสับสำเร็จมาจะได้กดแช่แข็งได้ เจอแวนแล้วครับ ไปครับลุยขาป้อมแล้วกัน <laughs> คิวง่ายคิวได้แล้วกัน
Onslaught.
Infinite Slayer has retreated.
แล้วก็ตรงนี้ก็เกิดแล้วนะ ครับ
For the final battle.
เดี๋ยวเราไปรีเลือดก่อนตอนนี้คุ้มอยู่นะเพราะว่าเราปิด carry เขาได้นะครับ
On Slayer.
แล้วเอาบูด้วย
Let the show begin!
ไปรีเลือดก่อนครับเดี๋ยวมาลุยอีกรอบนึง ถ้าใครที่ดูถึงตอนนี้แล้วนะครับก็รบกวนกดไลค์กันหน่อยแล้วกันนะครับจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะแล้วก็ส่วนของคนที่ดูทาง YouTube นะครับอันนี้ก็อาจจะกดไลค์ยากนิดนึงนะครับ
Fortune favors
ยังไงก็รบกวนพับจอออกมากดหน่อยแล้วกันนะครับเพราะมันต้องพับจอออกมานะรบกวนด้วยนะครับขอบคุณมากเลย
me.
แล้วก็ตอนนี้ทีมเขามี4คนนะครับแต่ว่าทีมเรายื้อๆนะ <laughs> ตะลิมนี่ขึ้นบนเฉยเลยนะครับ ตะลิมลงมาเพื่อน โอ้โหอีกกี้แรงจัด และตอนนี้ทีมเขาเหมือนจะขึ้นบนนะครับลิงนี่ไปเฉยการตีก๊อตนะแต่ว่าไม่เห็นทุเรนนะครับอันตรายอยู่นะ
Nothing like a little danger to stay awake.
โอเคครับทุเรนขึ้นบนแล้วตรงนี้ฟรีเลย โอเคครับได้ทำก๊อตไป
Need it.
ก็สรุปอเลสเตอร์ใช้รองเท้า ลด cooldown สองข้างคุ้มไหม ไม่คุ้ม <laughs> ไม่ต้องไปเล่นตามนะครับดูมันพอ เพราะว่ามันไม่ได้จับบ่อยขนาดนั้นอยู่แล้วครับ มันมีแค่บางไฟเท่านั้นเองที่ต้องจับ
You will never know what's on my mind.
บ่อยๆซึ่งเอาจริงเรา เอาเงินตรงนั้นน่ะ ไปซื้ออย่างอื่นก็ได้นะ ผมรู้สึกว่ามันสิ้นเปลืองไงไม่รู้อะ <laughs> ตอนนี้ผมก็ขายรองเท้าทิ้งแล้วด้วยนะครับ
Our Infinite Slayer is pushing.
และตรงนี้ก็ถูกปล่อยทางเลนบนนะครับ
No one can escape the web that I weave.
แล้วตรงกลางเวฟดันนะ เดินขึ้นเช็คนิดนึงนะครับ เอาแล้วเจอ3คนตรงนี้ครับ4คนเลยครับตรงนี้เปิดไฟเลย ขีบเข้าป้อมไปด้วย เอาโอเมนมาต่อเฉย
Call for you.
เอาละ5คนเลยครับ <laughs> ไปครับบอยสุดเลย แล้วเพื่อนเราไปตีบ้านเลยครับ โอ้โห เรียบร้อย <laughs> มาทำอะไรเขาบน5คน ก็ถ้าถามว่าเซตนี้เหนื่อยไหมเหนื่อยนะ <laughs> เหนื่อยตรงที่ว่า damage มันไม่มีนะคือมันไม่ได้จับบ่อยขนาดนั้นนะ เพราะว่าจับทีนึงเลือดแล้วก็เหลือน้อยแล้วนะครับ เกมนี้ก็ได้เป็นเหรียญทอง mage ไปนะครับ จับรัวๆอะไรเกมนี้ <laughs> MVP ก็เป็นของ UA นะครับเดี๋ยวเกมนี้เรามาดูกันว่า damage เราจ่ายไปเท่าไหร่นะ โอ้ damage 23ครับ UA damage 35ครับโอ้โห ก็สรุปรองเท้า2คู่ไม่ work นะครับใครเอาลงล้างนี่ไม่เกี่ยวผมนะผมบอกแล้วนะว่ามันไม่เหมาะนะครับ ก็เอาลองไปประสบการณ์นะครับแล้วก็ในส่วนของรองเท้า2คู่เนี่ยอันนี้มันไม่ทับกันนะครับมันสามารถใช้ร่วมกันได้นะครับก็จะทับแค่ความเร็วเคลื่อนที่นะแต่ว่าในส่วนของเอฟเฟกต์และ cooldown อันนี้ก็ยังได้ผลอยู่เหมือนเดิมนะครับ อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูจนจบนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์เตือนใจให้กันหน่อยแล้วกันนะครับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ
Wow!